สวัสดีพี่น้องชาวสวนพริกทุกท่านครับ ทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาตอบคำถามพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ ว่าพริกมันเป็นแบบนี้ผลพริกลักษณะนี้มันเกิดจากอะไรครับบ่าวต้น มันเป็นโรคอะไร แล้วแก้ยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับพร้อมวิธีแก้นะครับ ผลพริกที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นโรคนะครับ คือถ้ามันเป็นโรคเนี่ย มันก็จะเป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรไปประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ลักษณะนี้ลักษณะคล้ายๆกับน้ำร้อนลวก คล้ายๆกับโดนแดดเผาเนี่ยนะครับ คือไอ้โดนแดดเผาเนี่ยมีส่วนนะครับ แต่โดนน้ำร้อนลวกเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเอ๊ะทำไมแดดเผาถึงมีส่วนนะครับ พริกอาการลักษณะนี้นะครับ ขาดแคลเซียมโบรอน และต้องเสริมปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ สูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ ทางดิน ส่วนทางใบเราก็ฉีดพ่นจำพวกแคลเซียมจำพวกโบรอน แคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดพ่นทุกๆห้าวันหรือเจ็ดวันครั้งนะครับ คือผลพริกที่มันเป็นแล้วนะนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย ฉีดมันก็ไม่หายนะครับ ถ้ามันเป็นเยอะขนาดนี้นะครับ คือเวลามันเป็นเนี่ย มันจะคล้ายๆน้ำร้อนลวก คล้ายกับโดนแดดลวก มันก็จะเป็นเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เป็นทั้งลูก ไม่ได้เป็นทั้งผลพริกนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นประจำนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มปลูกเนี่ยนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนมันก็จะบำรุงทุกส่วนของพืชนะครับทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงทำให้ผลถ้าเป็นผลไม้นะครับ หรือว่าเป็นพริกของเราเนี่ย ก็จะทำให้เปลือกเนี่ยมันแข็งแรง เปลือกมันหนานะครับ ผนังเซลล์ผิวเนี่ยต้านทานโรคนะครับ เมื่อใดที่พริกเราขาดแคลเซียมโบรอน คือแคลเซียมมันไม่พอนะครับ ขาดความแข็งแรงเนี่ย ผลพริกมันก็จะบางนะครับ พอผลพริกมันบาง เวลามันโดนแดดโดนความชื้น อากาศมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แหละที่เรียกว่าแดดก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าพริกขาดแคลเซียมทำให้ผลพริกเนี่ยมันบางนะครับ พอไปเจอแดดมันเผา ลักษณะก็จะเป็นอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ วิธีการแก้เนี่ยมันก็ต้องแก้ด้วยการฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็จำพวกแคลเซียมโบรอน นะครับ ที่มีวางขายตามร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปเนี่ย ยี่ห้ออะไร ก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นจำพวกแคลเซียมโบรอน แล้วก็จำพวก สารกำจัดแมลงอ่ะสารกำจัดแมลงเนี่ย พี่น้องเขา ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ อาจจะเจ็ดวันครั้งห้าวันครั้ง แล้วแต่นะครับแต่อย่าให้ มากไปกว่านี้นะครับ คือต้องคุมให้มันได้นะครับ แต่พวกแมลงด้วยเนี่ยอย่างน้อยๆหรืออย่างช้าเจ็ดวันครั้งฉีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้แมลงมา มันก็จะช่วย ควบคุมนะครับ ให้พืชของเราให้พริกของเราเนี่ย แข็งแรงขึ้นมาได้เหมือนกัน ตราบใดที่ไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยต่างๆมารุมมาตอมเนี่ย นะครับ พืชเขาก็จะอุดมสมบูรณ์ จะมีแรงต้านทานโรคต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องที่เจอนะครับ ผลพริกที่เป็นลักษณะนี้ลักษณะเหมือนกับแดดเผาเหมือนกับน้ำร้อนลวกนะครับ แคลเซียมโบรอน นะครับ คือไอ้ที่มันเป็นแล้วเนี่ยมันเยอะเลยนะ มันไม่หายครับ แต่รุ่นหลังที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่เป็นนะครับ อาการพริกที่เป็นลักษณะนี้ เขาเรียกว่า กุ้งแห้งเทียมนะครับ ไม่ใช่กุ้งแห้งแท้ กุ้งแห้งเทียม อาการลักษณะ คล้ายๆน้ำร้อนลวกนี่แหละครับ วิธีการแก้อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ เสริมด้วยแคลเซียมโบรอนฉีดพ่นทางใบ ส่วนทางดินหรือ จะเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ มาเสริม แล้วจะไม่เป็นนะครับ ซึ่งมันจะระบาดแล้วก็เป็นเยอะ ในช่วงฤดูฝน นะครับ เพราะว่าฤดูฝนเนี่ย อากาศมันร้อนชื้น มันทำให้ไอ้จำพวก กุ้งแห้งเทียม ลักษณะคล้ายน้ำร้อนลวกอย่างที่พี่น้องเห็นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเยอะเป็นเยอะมากนะครับ มีพี่น้องเราเกษตรกรที่ปลูกพริกเนี่ย บ่นกันเยอะถามเข้ามาก็เยอะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนพี่น้องที่ปลูกมานาน เคยแก้เคยพบเจอปัญหานี้ ท่านก็จะรู้จักดีนะครับว่ามันคือกุ้งแห้งเทียมนะครับ ส่วนพี่น้องที่เป็นมือใหม่ หรือบางท่านอาจจะเคยปลูกมาแล้ว สองสาม ปี สี่ปีห้าปีแต่ไม่เคยเจอไม่เคยเป็นลักษณะนี้ ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอะไร ยังไงเนี่ย ทำไมมันมาลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกกุ้งแห้งเทียมนะครับ ขาด แคลเซียมโบรอน นะครับ แล้วก็ให้เสริมด้วยปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ รุ่นต่อๆไป จะไม่เป็นนะครับ วิธีการแก้ แก้ประมาณนี้ ส่วนยาฆ่าแมลงเนี่ยเราก็ใช้ตามปกตินะครับ เสริมอีกทางป้องกันพิษป้องกันแมลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องที่กำลังเจอปัญหาพริก ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็สงสัยถามกันเข้ามาหลายท่านมาก กับคลิปเก่าๆที่ผมลงไปที่เกี่ยวกับพริก ว่าพริกลักษณะนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไร นะครับ วิธีการแก้แก้ยังไง ไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้นะครับ มันแก้ได้ ยกเว้น ลูกที่มันเป็นเนี่ยผลที่มันเป็นแล้วนะนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย ไม่หายนะครับ ยกเว้น ผลพริกที่กำลังเป็นนิดๆหน่อยๆ ไอ้นั้นหายนะครับ และที่ยังไม่เป็นเลยเนี่ย ก็จะไม่เป็นนะครับและไม่เป็นอีกต่อไปถ้าเราฉีดจำพวกแคลเซียมจำพวกโบรอนนะครับ พูดง่ายๆสรุปคือ พริก ขาดแคลเซียมโบรอนนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของการเกษตรปลูกพืชทุกชนิด การใช้ปุ๋ยการใช้ยาการแก้ปัญหา โรคของพืชนะครับ ฝากคำถามเอาไว้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาว่างผมก็จะมาตอบ คอมเมนต์ให้กับพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม บ่าวต้นเดอะซีรีส์บ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ